สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ ที่เราคุยกันไปเกี่ยวกับเคล็ดลับในการทำให้พนักงานรักแล้วก็ทุ่มเททำงานให้กับองค์กร ว่าในประเด็นเมื่อวานก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ organizational level ก็คือในลักษณะของภาพรวมภาพใหญ่ขององค์กร เราควรจะทำยังไงให้ในภาพใหญ่เนี่ยพนักงานรู้สึกถึงว่าองค์กรเนี่ยมีบรรยากาศบางอย่างที่เขา ควรจะขยันแล้วก็รักทำงานกับองค์กรนี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยต่อลงมาในระดับล่างลงมานิดนึงก็คือในระดับของตำแหน่งงานหรือของตัวงานมันเอง ว่าถ้าเราจะให้พนักงานรักแล้วก็ทุ่มเทงานให้กับองค์กรเนี่ย ในระดับตัวงานเราจะต้องทำยังไง เราจะต้องพัฒนาในแง่มุมของวิธีการทำงานของเราให้มีลักษณะหน้าตายังไงบ้างนะครับ ถึงจะทำให้พนักงานรู้สึกถึงความรักแล้วก็ความทุ่มเทที่อยากจะทำให้กับองค์กร ยังคงอ้างอิงงานของเคนแบลนชาร์ดเหมือนเดิมนะครับ เขาวิจัยในมุมของประเด็นปัจจัยตัวงานละคันนี้ว่าเขาตัวงานเองอ่ะมันจะต้องมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนบ้างที่จะทำให้พนักงานรู้สึกรักที่จะทำงานนะครับ ตัวแรกคือ ตัวงานวิจัยเขาใช้คำว่า meaningful work meaningful work ก็คือพนักงานจะต้องรู้สึกว่างานที่เขาทำอยู่เนี่ยมันมีความหมายต่อเขา ความหมายในที่นี้คือเขาต้องรู้สึกว่างานที่เขาทำมันมีส่วนที่จะทำให้ หน่วยงานที่เขาอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็องค์กรที่เขาทำงานอยู่ก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่างานที่เขาทำ เขาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จขององค์กร ถ้าเขารู้สึกแบบนี้เนี่ยเขาจะยิ่งมีความรู้สึกรัก แล้วก็เป็นรู้สึกมีความเป็นเจ้าของงานนั้นมากขึ้นนะครับ คือในทางตรงกันข้ามถ้าพนักงานไม่รู้เรื่องอะไรหรือไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้เขา เหมือนกับขาดการมีส่วนร่วมในการทำงานทำไปทั้งวันทุกวันทุกเดือนทุกปี แต่สุดท้ายเราไม่รู้เลยว่างานตัวเองไปทำให้องค์กรประสบความสำเร็จตรงไหน มันเหมือนกับ ถูกมองข้ามอะฮะอยู่ในองค์กรแต่ไม่รู้ตัวว่าเขามีส่วนที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จตรงไหนไอ้ความรักกับความทุ่มเทมันจะหายไปทันที พนักงานแบบนี้ก็จะทำงานไปวันๆนะฮะเพื่อรับค่าจ้างเงินเดือนวนไป แต่ถ้าเราต้องการให้เขาทุ่มเทแล้วก็รักในงานจริงๆ เราต้องสื่อสารให้เขาเห็นภาพ เราต้องทำให้เขาเห็นเลยว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันสำคัญจริงๆนะ มันมีผลต่ออะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานองค์กร อย่างบางแห่งเนี่ยงานแค่เป็นงานพนักงานทำความสะอาดธรรมดาเนี่ยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นงานระดับล่าง แต่ถ้าผู้บริหารองค์กรสื่อสารให้ดีว่าถ้าคุณทำผิดพลาดหรือว่างานของคุณเนี่ย มันไปมีประโยชน์กับใครบ้าง มันทำให้ใครอย่างงานทำความสะอาดในโรงพยาบาล สื่อสารชัดเจนมากว่าถ้าคุณทำพลาดหรือทำไม่ดีมันจะมีผลต่อคนไข้นะเนี่ยแสดงว่างานของคุณมีผลต่อการทำให้คนไข้หายป่วยจากโรงพยาบาลได้ด้วยนะเนี่ยเราสื่อแบบเนี้ยนะแล้วทำให้เขารับทราบถึงความสำคัญของงานเขา เขาก็จะเกิดความทุ่มเทแล้วก็ความรักเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่างานเขาให้ประโยชน์กับคนอื่นได้ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นแรกของงานนะครับ meaningful work ประเด็นที่ 2 เขาใช้คำว่า autonomy autonomy หมายความว่าพนักงานจะต้องได้รับอิสระในการทำงานในระดับที่เรียกว่าสามารถตัดสินใจ แล้วก็ทำงานหาวิธีการทำงานที่จะทำให้งานเขาประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเองอยู่บ้าง อันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวงานว่าเราคงไม่ได้ปล่อยฟรีปล่อยอิสระทุกงาน แต่อย่างน้อยมันต้องมีช่องหนึ่งที่เราทำให้เขาเห็นว่าเขาสามารถจะตัดสินใจบางอย่างด้วยตัวเองนะ เลือกที่จะทำงานไหนก่อนไหนหลังในแต่ละวัน เลือกตัดสินใจว่าวันนี้คุณจะทุ่มเทให้กับงานไหนเป็นหลักก่อน ตรงเนี้ยจะเป็นส่วนทำให้พนักงานมีความรู้สึกว่านี่คืองานของเขา เขาไม่ได้ถูกสั่ง 1 แล้วไป 2 2 แล้วไป 3 3 แล้วไป 4 ฉะนั้นถ้าเราสังเกตนะครับ งานที่ autonomy น้อยๆ เช่นจะต้องเดินเข้าไปในลายการผลิต แล้วก็หยิบชิ้นส่วนอย่างนี้ซ้ำๆๆๆไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ autonomy น้อยๆ แล้วยิ่งไม่สื่อสารเรื่อง meaningful work นะครับ จบทันทีนะฮะ พนักงานจะรู้สึกเหมือนกับเขาทำไปวันๆจริงๆ ดังนั้นเราอาจจะต้องมีการ design job บางอย่างที่ทำให้เขามีอิสระในการทำงาน อิสระในการคิด เพื่อจะทำให้งานของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นงานเขาจริงๆ ไม่ใช่ทุกเรื่องจะต้องขออนุมัตินาย ทุกเรื่องจะต้องผ่าน 1 ไป 2 2 ไป 3 3 ไป 4 เขาไม่มีโอกาสทำอะไรเลย แบบนี้ความรักและความทุ่มเทก็จะหายไป นี่คือประเด็นที่ 2 ของงานนะครับ autonomy ประเด็นที่ 3 ก็คือเรื่องของ feedback งานที่ดีพนักงานจะต้องได้รับ feedback จากหัวหน้าของตนเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยไปบอกลูกน้องไป feedback ลูกน้องมันทำให้เขายิ่งหมดกำลังใจหรือเปล่า เอาเข้าจริงๆ ในงานวิจัยชิ้นนี้เขาแจ้งว่ามันไม่ใช่เลย การให้ feedback พนักงานมันเป็นการทำให้เขาเห็นตัวเองอยู่ตลอด มันเหมือนกับเราส่องกระจกตอนแต่งตัวก่อนจะออกจากบ้านนะฮะ มันเป็นตัวสร้างแรงจูงใจด้วยซ้ำว่าเฮ้ยตอนนี้ยังเบี้ยวอยู่นะ เสื้อผ้ายังดูไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องปรับเราต้องแต่งให้ดี แบบเดียวกันฮะ ถ้าพนักงานได้รับ feedback ในเชิง positive ด้วย negative ด้วยนะครับสองอย่างผสมผสานกัน แล้วเขาเข้าใจว่า feedback นี้มันเป็นตัวสร้างสิ่งที่ทำให้เขาดีขึ้น ได้รับการพัฒนากับตัวเองนะฮะ ตรงนี้เขาจะทำให้พนักงานมีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นงานของเขา แล้วเขาต้องรีบพัฒนารีบปรับปรุงตนเอง feedback ตัวนี้จะเป็นตัวกระตุ้น ในทางตรงข้ามถ้านายไม่พูดอะไรเลยนะทำดีก็ไม่บอกทำไม่ดีก็ไม่บอกนั่งเงียบอยู่ตลอดเวลาหนักหน่อยทำไม่ดีก็ด่าอย่างเดียว แต่ทำดีไม่เคยชมเนี่ยนะฮะสุดท้ายพนักงานจะมีความรู้สึกว่างานที่เขาทำมันสังกตายจริง ๆทำไปก็โดนด่าเหมือนกับที่เขาคุยกันนะครับว่า ทำดีก็เสมอตัวทำชั่วก็โดนด่าลักษณะแบบนั้น พนักงานก็จะไม่เกิดความรักและความทุ่มเทในการทำงาน เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการดีไซน์ระบบ feedback บางอย่างให้กับพนักงานได้รับทราบความคืบหน้าในงานของตัวเองด้วยนะครับ ตัวถัดไปในตัวงานก็คือ workload balance นะหรือแปลเป็นไทยง่ายๆว่าไอ้ตัวปริมาณงานนี่แหละฮะที่พนักงานทำเนี่ยจะต้องไม่มากเกินไป คือมากเกินไปเหนื่อย burnout ปัจจุบันนี้เราได้ยินคำนี้บ่อยถูกไหมฮะ หรือถ้าน้อยเกินไป มันก็ทำให้เขาเบื่อเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมวันๆไม่มีอะไรทำเลยสำหรับพนักงานที่เป็น talent มีความรักทุ่มเทจริงๆ เขาจะชอบงานที่ท้าทายพอสมควร ไม่มากไปมากไปจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งแล้วเขาเหนื่อยเนี่ย พลังมันจะหายทันที หรือถ้าน้อยเกินไปจนกระทั่งถึงจุดที่เขามีความรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะทำงานนี้เลย ที่จะต้องใช้เขาทำเขาก็จะเปลี่ยนงานหรือไม่บางทีเขาก็เลิกแล้วก็มีความรู้สึกเบื่อแล้วก็ไม่ทำงานนั้นไปเลยก็มี ดังนั้นแต่ละบริษัทเนี่ยไอ้ตัวนี้คือจุดยากนะครับ แต่ละแห่งแต่ละคนแต่ละตำแหน่ง ผู้จัดการควรจะต้องชั่งดูนิดนึง ว่าปัจจุบันนี้งานของแต่ละคนมันล้นมือไหม ซึ่งถ้าท่านมีประสบการณ์ในการทำงานนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าท่านจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าขณะนี้งานเข้ามาจนกระทั่งเริ่มที่จะทำให้พนักงานรู้สึกเบิร์นเอาละ มีความรู้สึกเครียดละนะปริมาณงานมันเยอะขึ้นเยอะ ซึ่งตรงนี้อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง สังเกตว่าถ้าบริษัทไหนพนักงานทำงานเยอะๆ หนักๆ เหนื่อยอยู่ตลอดเวลานะทำงาน 20 ชั่วโมงได้นอนแค่ 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วไอ้ 20 ชั่วโมงนี้ไม่ต้องทำเลยนะฮะนั่งอยู่กับโต๊ะทำงานแบบเนี้ย ทำซ้ำแบบเนี้ย ไม่ต้องถึงสัปดาห์หรอกครับนะผมว่าถึงจุดหนึ่งเขาก็จะเริ่มรู้สึกแบบไม่ไหวเพราะไม่ไหวเนี่ยไอ้ความรักความทุ่มเทที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันหายไปทันที นะนี่คือเรื่องของ workload นะครับ ตัวสุดท้ายก็คืออาจจะต้องเพิ่มเรื่องของ task variety อันนี้งานวิจัยบอกว่าการทำงานแบบเดิมซ้ำไปเรื่อยๆ มันจะทำให้พนักงานรู้สึกถึงความเบื่อหน่าย ดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะ rotate นะครับ ก็คือเดือนนี้ทำตรงนี้ อีกเดือนนึงหมุนไปตรงนั้น อยู่ใน process เดียวกันนะครับ อีกเดือนนึงหมุนไปตรงนี้ มันก็จะทำให้พนักงานเกิดความหลากหลายในการทำงานมากขึ้น ซึ่งก็เวลาเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะเกิดความตื่นตัวนะฮะ แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งตรงนี้มันก็เลยเอามาดัดแปลงแล้วก็ ประยุกต์ใช้กับเรื่องของ rotation เรื่องของ job transfer โอนย้ายต่างๆ เพื่อทำให้พนักงานได้รับการเรียนรู้แล้วมันก็ fresh ขึ้นมา เวลาที่ไปรับงานใหม่นะครับ แต่อย่างไรก็ดีมันคงไม่ใช่แบบเปลี่ยนทุกวันนะฮะ งานตรงนี้คือถึงจุดที่เรียกว่าพนักงานเรียนรู้เต็มละ ไม่มีอะไรที่จะต้องไปเรียนรู้อีกต่อไป มันเริ่มเป็นงานซ้ำๆแล้วเนี่ยฮะ นั่นแปลว่าถึงจุดที่อาจจะต้องสร้าง variety บางอย่าง เพิ่มความท้าทายในงานลงไปไหม ทำให้เขารู้สึกว่ามันยากขึ้นโดยการมอบหมายงานที่มันลึกกว่าเดิม ต้องไปคุยกับลูกค้าที่หินกว่าเดิมอย่างเงี้ยเป็นต้น Task Variety พวกนี้ก็จะกระตุ้นให้พนักงานรู้สึกถึงเรียกว่ามีความท้าทายพอมีความท้าทายก็จะรู้สึกถึงแรงจูงใจในการทำงาน เพราะฉะนั้นตัวงานนะครับอย่าลืมนอกจากระดับองค์กรแล้ว ระดับของการทำงานเองเราก็ต้องมาสร้างปัจจัยเหล่านี้ประมาณ 5 ตัวเนี่ยนะครับคือ 1. Meaningful work นะครับ 2. Autonomy 3. Feedback ในเรื่องของงาน 4 คือ workload balance แล้วก็ 5 คือ task variety เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสร้างให้พนักงานรักแล้วก็ทุ่มเท แล้วก็เป็นเจ้าของมีความรู้สึกถึงความเป็นเจ้าขององค์กร อย่าลืมนะครับเริ่มต้นจากระดับองค์กรใน PODCAST ตอนที่แล้ว หลังจากนั้นพอระดับองค์กรมันมีบรรยากาศบางอย่างร่วมกันแล้วเขาเริ่มรู้สึกอินแล้วนะฮะเราก็ต้องลงมาต่อในเรื่องของตัวงานมันเอง จะต้องทำให้ได้ตาม 5 ปัจจัย อย่างน้อยก็สัก 3 ใน 5 เนี่ยก็จะเริ่มทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขารักแล้วก็ทุ่มเทกับองค์กรมากขึ้นได้ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ